สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ แนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนั้นได้เดินทางถึงกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเธอเองนั้นเนี่ยครับได้มีการเปิดแถลงข่าวนะครับว่าการที่เธอนั้นเดินทางเยือนเกาะไต้หวันก่อนหน้านี้แล้วก็ทำให้สถานการณ์เวลานี้ใน ภูมิภาคดังกล่าวนั้นเนี่ยกำลังระอุเนื่องจากว่าจีนนั้นได้เปิดปฏิบัติการทางทหารโดยการซ้อมรบด้วยกระสุนจริงรอบเกาะไต้หวันเนี่ยครับเธอนั้นยืนยันนะครับว่าประกาศตั้งแต่แรกแล้วว่าการเดินทางเยือนครั้งนี้ไม่ได้มุ่งหมายที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะปัจจุบันของไต้หวันหรือว่าภูมิภาคแห่งนี้แต่อย่างใดเธอยืนยันนะครับว่าในส่วนของเธอนั้นเนี่ยไม่มีเจตนาเข้ามาเปลี่ยนแปลงสถานะปัจจุบันที่เรียกกันว่า status quo ของไต้หวันนะครับ แนนซี่เพโลซีนั้นเนี่ยเธอบอกนะครับว่าการเดินทางเยือนภูมิภาคแห่งนี้ก็เพื่อที่จะกระชับความสัมพันธ์ กับทางด้านชาติต่างๆที่เธอนั้นเดินทางเยือนเท่านั้น ซึ่งแน่นอนครับที่ผ่านมานั้นเนี่ยสถานีโทรทัศน์ของจีนนั้นได้มีการเผยแพร่ภาพการดำเนินการซ้อมรบเนี่ยนะครับครั้งใหญ่นะของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือว่า พี แอล เอ โดยมีการซ้อมเนี่ยนะครับหกจุดยุทธศาสตร์รอบเกาะไต้หวันเริ่มตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าไปจนถึงวันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับมีเรือรบเข้าร่วมมากกว่าสิบลำและมีอากาศยานทางทหารมากกว่าหนึ่งร้อยลำรวมถึงเครื่องบินขับไล่และก็เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์นะครับทั้งนี้กองทัพประชาชนจีนนั้นยืนยันการยิงขีปนาวุธจำนวนหนึ่งลงทะเลนอกชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะไต้หวันโดยไม่มีการระบุรุ่นและจำนวนที่ชัดเจนอย่างไรก็ตามกระทรวงกลาโหมของไต้หวันรายงานว่าทางด้านกองทัพจีนนั้นมีการยิงขีปนาวุธตงเฟิงจำนวนสิบเอ็ดลูกด้วยกัน ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีไส้อิงเหวินผู้นำไต้หวันประณามการซ้อมรบของกองทัพจีนและยืนยันความพร้อมของรัฐบาลจีนในการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนโดยนับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่กองทัพประชาชนจีนนั้นยิงขีปนาวุธลงทะเลนอกชายฝั่งของไต้หวัน ในขณะที่ฟากฝั่งของทำเนียบขาวนั้นได้ออกแถลงการประณามการซ้อมรบของทางด้านกองทัพจีนในขณะที่ทางด้านโนบุโอะคิชิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นก็บอกว่าเวลานี้รัฐบาลของญี่ปุ่นนั้นดำเนินการร้องเรียนตามช่องทางการทูตไปถึงรัฐบาลจีนเนื่องจากว่ามีขีปนาวุธเนี่ยนะครับจำนวนห้าลูกตกในทะเลที่ญี่ปุ่นถือเป็นเขตเศรษฐกิจจำเพาะต่อมาเนี่ยครับ กระทรวงกลาโหมของจีนก็ออกแถลงการประณามการสมรู้ร่วมคิดระหว่างสหรัฐกับไต้หวันที่นำไปสู่การยั่วยุครั้งนี้มีแต่จะยิ่งทำให้ไต้หวันต้องเป็นฝ่ายเผชิญกับหายนะมากยิ่งขึ้นหมายถึงการที่ทางด้านนางแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเยือนกรุงไทเปเมื่อก่อนหน้านี้และถือเป็นนักการเมืองระดับสูงของสหรัฐคนแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปีที่เดินทางมาเยือนไต้หวัน ในขณะที่อีกด้านหนึ่งนั้นคือทางด้านสหประชาชาติก็มีการเผยแพร่แถลงการของทางด้านอันโตนิโอกูเตเรสเลขาธิการของสหประชาชาติว่าจับตาสถานการณ์ที่ช่องแคบไต้หวันด้วยความวิตกกังวลอย่างยิ่งพร้อมทั้งยืนยันว่าสหประชาชาติยึดมั่นต่อหลักการจีนเดียวครับนี่เป็นหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเอามาฝากคุณผู้ชมกันเพราะว่าทางด้านแนนซี่เพโลซีนั้นเธอยังไม่รู้สึกสำนึกนะครับว่าการที่เธอเดินทางมาไต้หวันนั้นกำลังก่อภาระอันใหญ่หลวงให้กับไต้หวันและก็เธอยืนยันนะฮะว่าเธอไม่ได้ต้องการเปลี่ยนแปลง นะครับสถานะของไต้หวันแต่อย่างใดครับ